สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนี่เป็นช่องนักตกปลาพาเพลินนะครับผมวันนี้ก็ใส่ผ้าแมสนะครับผมช่วงนี้สถานการณ์โควิด กำลังมาแรงครับรุนแรงครับแดงทั้งแผ่นดินครับวันนี้ช่วงนี้นะครับผมก็ ตอนนี้อ่างก็ทยอยปิดไป หมดแล้วนะครับผมน่าจะเหลือแต่แม่บางซ่านแล้วก็เอ่ออีกสองสามอ่างครับที่ยังไม่ปิดก็ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างแม่บางซ่านนะครับผมนี่ ตอนนี้ผมมาตามหาเพื่อนผมนะน้าแทนนะเดี๋ยวมาดู ตรงโซนที่เราจะตีเบ็ดก่อนนะครับ นี่ นี่ผมจะ บาร์ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ นี่สันเขื่อน นู่นร้านอาหาร นี่เบ็ดกล่องน้าแทนนะครับมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็จะตีอยู่ตรงนี้นะนี่ นี่ นี่น้าแทนนะผมนี่
เลยครับ
นี่เดี๋ยวคืนนี้เราจะมานอนแคมปิ้งกันตรงนี้นะ นี่คืออุปกรณ์ของผม ก็เพิ่งมาถึงได้สักพักแล้วครับมานั่งกินข้าวนั่งกินอะไรเดี๋ยวอ่าเมื่อกี้มันร้อนเดี๋ยวจะ ตีเบ็ดกันดีกว่าครับผม
ผมให้ไปจมกูตัวฮะตีเวทนะฮะบวกว่าฮะตีระยะ
ต้นกลมถึงก็แบบว่าเนี่ย ก็เกมวันนี้นะที่ผมจะมาตีที่แม่ฮ่องสานวันนี้นะก็จะตีสองรูปแบบนะครับผม ก็ เบ็ด สามคันของผมจะตีเป็นตีชุดปลานิลนะครับเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ แล้วก็เกี่ยวเบ็ด โฟมเล็กตัวเบ็ดเล็กนะครับผมแล้วก็ เป็นเบ็ดชุดใหญ่นะครับผมเบ็ดซีฟู้ดเหมือนกันเบ็ดแข็งนะครับ ผมจะใช้เป็นตะกร้อตายนะครับนี่เห็นไหม ตัว ตะกัวนะครับผมลูกลูกหมุนแล้วก็จะไว้ชิงหน้าประมาณหนึ่งคืบนะครับผมแล้วก็มาหาไอ้ ตะกร้อนะครับผมแล้วก็ชิงหน้ายาวประมาณสามนิ้วครับผมส่วนตัวเบ็ดตัวนี้ผมจะใช้เป็นเบอร์สิบนะครับผม ก็ จุดนี้ผมคิดว่าน้ำน่าจะลึกที่สุดของอ่างนะครับผมผมแอบคิดว่าปลาใหญ่มันน่าจะมาหลบอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ผมจะใช้เป็น ตัวเบ็ดเบอร์สิบนะครับผม เกี่ยวเม็ดโฟมลอยนะครับผมชิ่งหน้า ประมาณสามนิ้วนะครับผมก็เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นลำหอมจำปวนกับลูกตาลมันไปนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าทริปนี้ ตั้งแคมป์ตกปลาทริปนี้ที่แม่ฮ่องสานผลโดยรวมจะเป็นยังไงนะครับผมก็ของส่วนของ น้าแทนนะครับก็ ตกเหมือนเดียวกันนะครับผมแกก็จะมีเบ็ด ตกปลานิลอยู่ ห้าหลังแล้วก็เบ็ดใหญ่เบ็ดเนี้ยตีอีกหนึ่งหลังนะครับผมตีลองตีแช่ดูนะครับ ลุยเกมเม็ดโฟมลอย
เมาอ่างพี่ได้พี่เลี้ยวกะ พี่เลี้ยวไปก่อนไปซื้อเนาะ
ปีก่อนไงพี่ซื้อเลยอ่ะพี่พูดอะไรกันมือเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยา ยายา
ถ้าตะเพียนนะ มาต่อเลย ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ก็มันคันเล็กกำเดียวมันหลากโหล
มันกินยอดอ่ะ เอาละตัวแรก พัก มัน ตอนนี้หน้าดินกินไปครั้งเดียวนะครับผมก็ ตอนนี้มันแดดไม่ค่อยจัดแล้วนะ เดี๋ยวผมกับน้าแทนนะครับ จะลื้อวิชาเดิมนะผมเป็นตกสปิวครับ สปิวสองขอนะครับผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม มีเดี๋ยวบอกอธิบายไงเดียหลายคนก็น่าจะเป็นแล้วนะไม่ไม่อธิบายดีกว่า ในคนนี้มันก็จะเป็นสองขอแบบนี้นะครับนี่ ป่ะไปไปหาปลาย่างตอนเย็นดีกว่าครับผมหน้าดินมันยังไม่เข้านะตอนนี้ กินทีเดียวแล้วก็หายไปเลย อ้าย โอ้บ่าฮา น้ำชาฮาตก ก็ ซับไตเติลนะครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาของช่วงเย็นแล้วนะครับผมปลายไม่กินสักทีนะครับผมเมื่อกี้ว่าจะไปเล่นสปิวฝน เสือกมาตกครับผมก็ไม่ได้ตกสปิวเลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ เชฟแทนของเราก็ จะรังสรรค์เมนูนะครับ คือผมมีเนื้อย่างนะเดี๋ยวผมจะเอาเนื้อมาย่างแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอไปก่อไฟก่อนนะครับ ครับผมเมนูเย็นนี้ของเราอีกอย่างก็จะเป็นแหนมนะครับผมจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะนี่นะ ครับมาชิมกันหน่อยนะครับผม อือหือ เหมาะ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 
อืม ยอดครับ
เฮีย สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมก็ เมื่อคืนคิดว่าฝนจะตกหนักนะเละตุ้มเป๊ะหมดเลยครับผม <sighs> ก็ เอาไฟชีตเอาเต็นท์ อะไรออกแล้วเอารถ เข้ามาแล้วก็เอาเต็นท์คุมอีกทีหนึ่งก็ตามที่เห็นนะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเก็บของก่อนแล้วครับผม อุปกรณ์เปียก น้ำเป็นทราย โอ้เยอะแยะครับผมเดี๋ยวก็ เก็บของเดี๋ยวก็จะออกละครับ <sighs> เหนื่อยครับผม ไปเก็บของก่อน ได้ได้ โอ้แล้วมันไฟแล้วดำไปห้องพูนะบอกไปตามยิงวานอ่ะ นั่นนั่น ถ้าคุณใจนะมัน หมดเลย
พริกมันหนัก
เนาะ
แต่คือมันหนัก
หน้ามันหน่อยเนาะตรง น้ำกลางก็ทำลึกเนาะ ตันไม้ปักหนึ่ง
หาย กาวหีมกินอะกายละเป็นนกลงอะ
เนาะเดี๋ยวบอกว่า
เขายังวันคำมีปีใด